SCG ชวนช้อปช่วยชุมชน คัดสรรของดีจากชุมชน ส่งตรงถึงบ้านคุณ ช้อปช่วยชุมชนมาแล้วเจ้า วันนี้ BowZaa มากับแม่หนิงภูดอยจังหวัดลำปางเจ้า แม่หนิงภูดอยนะคะ มีเบเกอรี่โฮมเมดที่อบใหม่สดทุกวันค่ะ มีมากมายให้เลือกชิมเลยนะคะ วันนี้นะคะเรามีหลายเมนูเลยนะคะพายสับปะรดนะคะเขาเรียกว่าบ่านัดดอยคุกกี้พายนั่นเองนะคะ แล้วก็มีคุกกี้ธัญพืชด้วย มีปั้นเปี๊ยะหัวเหม่งถั่วคั่วสมุนไพรด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาลองชิมคุกกี้ธัญพืชละกัน ธัญพืชเต็มเต็มคำสัมผัสถึงธัญพืชได้มากกว่าคุกกี้อีกอะสำหรับวันนี้นะคะคุกกี้พายบ่านัดดอยค่ะ เรามากินกันดีกว่า มีลายน่ารักด้วยนะคะ ข้างในเป็นไส้สับปะรดค่ะ หวานเปรี้ยวกำลังดี เฮ้ย ของกินยังไม่หมดนึกถึงน้องสายกินคนนึงส่งต่อความอร่อยไปให้เขาดีกว่าพีทรับนะ
โอ้จากแม่หนิงภูดอยลำปาง คือไส้สับปะรดเนี่ยมันหวานกำลังดีไม่หวานเกินไป แป้งพายเนี่ยหอมเนย รังไหมไซส์พอดีคำกินแล้วอ่ะหยุดไม่ได้แน่นอน นี่ถ้านั่งดูซีรีส์เพลินๆนะ หมดกระป๋องอย่างไว ขอบคุณครับพี่โบ
อร่อยก็ดีแล้ว เดี๋ยวไว้จะหาของกินไปให้อีก ใครอยากช็อปต่อตามไปที่แม่หนิงภูดอยเลยจ้า
ในทุกคำที่ชิมมั่นใจได้ถึงคุณภาพ ดังแม่ใส่ใจทำขนมให้ลูกชายกิน อย่าลืมแวะมาช็อปมาชิมกันนะคะ
ร่วมหนุนชุมชนเข้มแข็งโดย SCG